สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เราทำน้ำตกหมูไปวัดกันนะคะ
ปรุงแต่งขึ้นมา เยอะครับ ที่เป็นอกุศลก็มีเรียกว่าอกุศลธรรม ธรรมะที่เป็นกุศลก็เรียกว่ากุศลธรรม ธรรมะที่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลก็มี ค่อยๆไป เขาน่ารักมากเลยเอาไปเห็นความมัวจิตไม่เกลียดความมัว สักว่ารู้สักว่าเห็นเห็นความมัวเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่ผ่านมาอีกแล้วละสมุจเฉทเลย นั่นธรรมะมีหลายขั้นมีหลายตอนหรือคือคอยรู้กายรู้ใจไว้ เกิดขึ้นรู้ลูกเดียว ไปอย่างนั้น เวทนาใดๆเกิดขึ้นก็รู้แต่ไม่ต้องกลั้นนานหลายๆนาทีนะเดี๋ยวกลายเป็นผู้หญิงนะ รู้มันตรงๆเลยรู้อยู่มัน อะไรเกิดขึ้นก็รู้ความดีใจหายไปก็รู้นะไม่ต้องไปสอนจิตนะว่ารู้อีกตัวนึง
มันเป็นความคิดซ้อนไปใช่ไหมครับ
ใช่มันจะซ้อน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 อยู่จ้องนะถอยขึ้นมา รู้สึกงงบ้างไหม รู้สึกครับ กลับไป ให้ดูใจของเราไปโกรธก็รู้ว่ามันโกรธ จิตที่ใช้ทำวิปัสสนาดีที่สุดนะคือจิตของคนธรรมดา เราบังคับเขาไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาจะเลือนเลือนหรือเขาจะสายสายนะสั่งเขาไม่ได้ดูเอง มีความสุขมากเกินไปละ อยากให้สุขอยากให้สงบ พอไม่ได้อย่างอยากโทสะก็เกิดอีก รู้มันอย่างที่มันเป็น ไม่ต้องดิ้นรนจะต้องรู้อย่างโน้นอย่างนี้นะว่าสภาวะทั้งหลายนั้นไม่คงดีได้ก็ยังชั่วได้สุขได้ก็ทุกข์ได้ แต่รู้แล้วก็ถ้าใจเราไม่เป็นกลางก็รู้ที่ใจเรา ธรรมเนี่ยธรรมะทั้งหลายทั้งปวง ใจเราถึงก่อน ใจเราเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นประธานนะ
พยายามไม่ติดเพ่งค่ะเพราะช่วงแรกก็ติดมันรู้
เออ
ได้เป็นกลางมากขึ้นแต่มีความรู้สึกว่ายังอยากดีอยู่
อ่าดีที่รู้ทันนะใช้ได้แล้ว
ค่ะมันรู้ว่าอยากดีว่าจิตคิดไม่ดีก็ไม่ชอบเลยค่ะเพราะจิตมันไม่ได้
ไม่ต้องไปสน เพราะงั้นเราก็หัดนะหัดรู้ไปรู้อย่างสักว่ารู้สักว่าเห็นสภาวะทั้งหลาย
เหมือนกับว่าพอคิดถึงเรื่องการปฏิบัติปั๊บแล้ว
อ่าบังคับปั๊บ
มันออก ครับแล้วก็พอรู้ตัวอีกทีก็รู้สึกว่ามันแน่นก็เลยรู้รู้ตัวทีก็คือ
อ่ามันแน่นแน่นแน่นนี่เป็นผลละเป็นผลจากการ
แรกไม่เคยปฏิบัติเลย แล้วก็จะไม่รู้เลย
แล้วเราก็ดูใจที่โกรธนะ ดูไปดูไปมันก็หายโกรธเดี๋ยวพอนึกถึงมันคราว ไม่ใช่อารมณ์จิตก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จิตหรอก เจออย่าง ไฟไหม้โลกนะเราก็มีความ
ศีลก็ปกติ ทำแล้วแต่ประหยัดแต่เมตตาการุณเลยครับ ใส่ได้ด้วย
อืม ได้ได้
โนทันตุเต สัง เยจิมัง เมตานันติ เทวาเทสัง อายุง มาสวดมนต์มานั่งสมาธิเพื่อทำใจเราให้เบิกบาน
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับน้ำตกหมูมาวัดกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ